สวัสดีค่ะ วันนี้มีเมาส์นะคะ ที่เราใช้งานมาหลายเดือนแล้วมาแนะนำให้เพื่อนๆกันค่ะ มันคือ Logitech MX Master 3 ค่ะ ไอ้เมาส์ตัวเนี้ยมันเป็น Bluetooth นะคะ แล้วก็มีขนาดค่อนข้างใหญ่ มีปุ่มค่อนข้างเยอะ คือนอกจากคลิกซ้าย คลิกขวา มันมีปุ่มตรงเนี้ยด้วยที่กดแล้วจะทำให้feeling ของไอ้ scroll เนี้ยมันไม่เหมือนกันอะมีสองแบบ แล้วมี scroll ข้างๆ มีปุ่มสองปุ่มนี้ แล้วตรงนี้ก็กดได้ด้วยนะ แต่ไอการตั้งค่าทั้งหมดเนี่ย คุณจะต้องไปตั้งผ่านแอปพลิเคชันของเขา ซึ่งจะต้องดาวน์โหลดมา install บนคอมพิวเตอร์นะคะ เพราะฉะนั้นข้อควรระวังก็คือถ้าใครจะไปใช้งานกับคอมพิวเตอร์ออฟฟิศ แน่ใจก่อนว่าคอมพิวเตอร์คุณดาวน์โหลดแอป แล้วก็ install มันได้ เพราะว่าคอมออฟฟิศเราเขาไม่ให้ลง ก็คือไม่สามารถปรับแต่งใดๆได้ทุกอย่างเป็นค่า default ที่เราคิดว่าดีนะก็คือ scroll แล้วมี scroll ข้างๆ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวา คืออันนี้คือชอบมาก ดูดิ คือไม่ต้องมาแบบกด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 ตรงนี้ใช่ไหม ใช้วิธีแบบหมุนหมุนตรงนี้ได้เลยสองทิศทาง คืออันนี้ชอบมากจริงๆ แค่นี้เราก็รู้สึกคุ้มละ แล้วนอกจากนั้นนะไอ้เมาส์ตัวเนี้ยมันใช้ได้กับทุกพื้นผิวจริงๆ เดี๋ยวลองบน อันนี้กระจกใสเห็นไหม ก็ลื่นไม่มีปัญหา อันนี้ก็เป็นแผ่นยางนะ ก็สมมติแบบเกิดจะต้องไปใช้ข้างนอกแบบกระทันหันอะไรเงี้ยก็ใช้ได้ หรือว่าอันนี้เป็นผ้า นี่ผ้าก็ใช้ได้เหมือนกัน ก็สรุปเราคิดว่าใช้ได้ทุกพื้นผิวนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย แล้วเดี๋ยวมาดูกันที่ขนาดดีกว่าว่าเราทำไมเราถึงบอกว่าขนาดมันโอเค ขนาดอะอันนี้ดูนะ อันนี้ก็เราวางมือไปก็จะเห็นว่า ข้อมือรู้สึกตรงอะมันอาจจะไม่ได้ตรงเหมือนเมาส์แบบ Ergo บางอันที่มันอย่างนี้เลย แต่อันเนี้ยมันก็มีความแบบตั้งขึ้นมา เทียบกับเมาส์เมื่อก่อนที่ใช้มันก็จะเนี่ยข้อมือมันจะลงอย่างนี้ใช่ไหม อันเนี้ยมันจะมีความแบบอย่างนี้มากกว่า มือปกติจะเป็นอย่างนี้ กับอย่างนี้ ถ้าใครอยากรู้ว่ามันรู้สึกยังไงก็ลองไปทำมือที่บ้านดูว่าเนี่ยระหว่างมืออย่างเงี้ยกับมืออย่างเงี้ย อันไหนจะรู้สึกสบายกว่า มันมีความแบบอย่างนี้กว่า นี่เดี๋ยวเอาเมาส์ไปนะ ข้อมือเราไม่ได้ขยับเลยนะ เห็นไหมมันเป็นอย่างนี้ แต่อันนี้ เอาเมาส์ไป มันเป็นอย่างนี้ ก็ประมาณนี้ละค่ะ สั้นๆ ก็สำหรับใครที่กำลังตัดสินใจนะคะ ก็สามารถมาดูว่าจับแล้วในความรู้สึกเราอะเรารู้สึกว่าเราโอเค แล้วก็อย่าลืมดูว่าคอมพิวเตอร์ที่ออฟฟิศคุณให้ install app หรือเปล่า เพราะถ้ามัน install ไม่ได้คุณก็อาจจะไม่ได้ปรับแต่งได้อย่างรีวิวที่คุณไปดูคนอื่นเขามา แต่คุณก็ยังสามารถใช้ฟีเจอร์มันอยู่ดี ว่าแบบกดแล้วมันได้อะไร แต่มันจะเป็นค่า default ไง แค่นั้นแหละค่ะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เราด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมามีคลิปอื่นๆที่เรามาเล่าพวกของที่เราซื้อมา แล้วเราใช้แล้วเรารู้สึกชอบให้ทุกคนได้ดูกันต่อไปค่ะ